อยากถามว่าคนใส่ต้องสูงแค่ไหน
คือ ตอนนั้นพี่ปอยใส่ส้นสูงสูงมาก ชุดนี้เป็นชุดที่เดินพรมแดงครั้งแรกที่ฮ่องกง Film Festival เป็นชุดที่ตอนแรกอะเขาให้ยืม แต่ว่าเราอะรู้สึกว่าเรื่องราวมันดี เราก็เลยบอกเขาว่าเราขอซื้อ
เรื่องราวมันคือ
เรื่องราวก็คือเป็นครั้งแรกที่พี่ปอยได้มีโอกาสได้เดินพรมแดงในระดับสากลใช่ไหมแล้วก็พอใส่ปุ๊บก็ทำให้สร้างความจดจำในตลาดต่างประเทศกับเรา
อืม อืมอืม
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนก้าวแรกของเราในการที่ทำให้คนรู้จักในฐานะนักแสดงที่ฮ่องกงค่ะ พี่ปอยก็เลยชอบชุดนี้มาก
อืม
พี่ปอยยังจำ moment ที่แบบลมปลิวเอยอะไรเอยผ่านเคปอันเนี้ยด้วยบริบทที่เราเดินพรมแดงริมทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ
เรารู้สึกว่ามันเหมาะ
ื ม ก็เลยประทับใจกับชุดนี
ประทับใจชุดนี้
้ ครั้งแรกกับการเปิดรายละเอียดชุดแต่งงานของพี่ปอยจะเป็นยังไงดูคลิปเต็มๆได้ตรงนี้เลยค่ะ